วีรพลขึ้นชกไฟนี้ มีความสำคัญในการชกมากเพราะวีรพล ปัจจุบันนั้นเป็นรองแชมป์โลกอันดับสูงแทบทุกสถาบัน การชกไฟนี้ถ้าวีรพล ได้รับชัยชนะอย่างสวยงามก็จะผลักดันให้วีรพลขึ้นสู่อันดับหนึ่ง และก็มีโอกาสชิงแชมป์โลกแทบทุกสถาบันไม่ว่าจะเป็น WBA WBC หรือ IBF ก็ตาม วีรพลมีโอกาสสูงมากครับ
ผู้ชมที่เคารพครับช่อง9อสมทและบริษัทนครหลวงโปรโมชั่นจำกัดขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวที่ห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร์นนทบุรีนะครับเพื่อที่จะชมศึกยอดมวยโลก WBU กันนะครับซึ่งวันนี้จะมีมวยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึง4คู่ด้วยกันและที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นการชิงแชมป์โลกที่ว่างในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสหภาพมวยโลกหรือว่า WBU กันนะครับระหว่างนักชกไทยเรากับนักชกจากเม็กซิโกนะครับเป็นชาวเม็กซิกัน จะอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมเรามีคู่มวยอุ่นเครื่องที่จะต้องให้ติดตามกันอีกคู่หนึ่งครับและอดีตเขาเคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับ2นะครับของสมาคมมวยโลกนะครับน้ำหนักเมื่อวานนี้117 ปอนด์ครับวีระพลนครหลวงโปรโมชั่นครับ และคู่ชกคู่อุ่นเครื่องของเขานั้นมาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ น้ำหนัก 116.6 ปอนด์ครับโจแอล จูนิโอครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับคุณวินัยพูดเพราะ ขอบคุณครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของการอุ่นเครื่องของวีรพลนะครับซึ่ง เขาอดีตก็เป็นแชมเปี้ยนโลกของ WBA ซึ่งก็ไปพลาดท่าเสียทีให้แก่นานาโคนาดูที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ได้แพ้ น็อกในยกที่2แก่นานาโคนาดูแล้วทางวีรพลก็กลับก็มาอุ่นเครื่องชนะอีกถึง2ครั้งด้วยกันนะครับโดยชนะน็อกนักมวยจากฟิลิปปินส์เลดิออนเซเนซ่าในยกที่6แล้วก็มาชนะน็อกวิลลี่ซาลาซาในยกที่6นักมวยจาก เม็กซิโกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็นการขึ้นอุ่นเครื่องอีกครั้งก่อนที่จะขึ้นเขย่าบัลลังก์โลกของ WBU กันต่อไป คู่นี้เคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นการพบกันเมื่อคราวที่โจเอลกับวีรพลนั้นชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์ ของ WBA นะครับ ก็ถือเป็นการแก้มือของทางด้านโจเอลจูนิโออีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับว่า วีรพลของเรานั้น ผมจะสั้นกว่า ทางด้านของคู่ต่อสู้โจเอลจูนิโอนั้น ผมยาวด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านบริเวณท้ายทอยนะครับ จะเห็นผมยาวโดนหมัดเข้าไปนี้ผมสั่นทีเดียว วันนี้ทางด้านโจเอลจะแก้มือได้หรือไม่อย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
สำหรับกรรมการที่มาตัดสินในคู่แรกนั้นเป็นกรรมการจากคณะผู้ตัดสินบางกอกบ็อกซิ่ง นะครับผู้ที่ ห้าบนเวทีวิชัยวินัยพูดเพราะนะครับและกรรมการให้คะแนนอีก4คนมีคุณสัมพันธ์แสงอากาศคุณโชคชัยน้อยรังสีประธานพัฒนรัฐชูชาติ เต็งยะนะครับเป็นกรรมการจากบางกอกบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็นักมวยฟิลิปปินส์คนนี้นั้นก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คงจะได้ชม VTR เกี่ยวกับ ทางด้านของการสนับสนุนโดยคุณสุชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับบอกว่าในการชกในไฟต์นี้นั้นจะผลักดันให้วีรพลนครหลวงโปรโมชั่นขึ้นสู่อันดับหนึ่งแล้วก็จะชิงไม่ว่าจะเป็นสถาบันใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น WBA WBC IBF ก็ตามครับ
ก็หมายมั่นปั้นมือที่จะขึ้นไปขยับบอลโลกอีกครั้งหลังจากที่เคยครองตำแหน่งมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นงานแก้มือของทางด้าน โจเอลจูนิโอ ยกนี้เป็นยกแรกนะครับ การแข่งขันคู่นี้นั้นกำหนดกัน10 ยกด้วยกัน หลังจากที่เคยได้ห้ามผ่านกันมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางด้านของเจยนั้นไปพลาดท่าถูกวีรพลน็อกเอาในยกที่4ตอนนี้กลับไปฟิตมาเต็มที่ครับหวังมาแก้มืออีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมกล้องเชียร์ดูนะครับว่าหมัดขวาของวีรพลยังใช้ได้อยู่หรือไม่
ต้อง กับคุณอดุลเดชครับเรื่องของวีรพลนั้นเรื่องสายตานั้นใช้ได้ครับ ดูนะครับว่าในอดีต ที่ผ่านมาเป็น อดีตแชมป์โลก WBA แล้วก็ได้มีการอุ่นเครื่องกันมาโดยตลอดทีเดียวนะครับ ซึ่งการอุ่นเครื่องแต่ละครั้งนั้นก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือมา2ครั้งด้วยกัน ครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร จังหวัดนนทบุรีนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณคุณเฉลียวอยู่วิทยาจากเครื่องดื่มกระทิงแดงคุณสกลนครชัยจากบริษัท S&Sun Trading จำกัดคุณกำพลชาติธรรมรักษ์จากบริษัทลอสโซ่จำกัด
ยกนี้เป็นยกที่2นะครับความจริงวันนี้ศึกยอดมวยโลกของสหภาพมวยโลกนั้นก็เป็นการพบกันระหว่างสุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่นนะครับซึ่งจะพบกับซักมุมซี่แม็กวาลิซ่าเจ้าของตำแหน่งแต่ว่าก็ทางแม็กวาลิซ่านั้นมีปัญหาไม่ผ่านการตรวจสุขภาพเพราะลดน้ำหนักมากเกินไปนะครับ ทางสหภาพมวยโลกก็ปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็ได้จัดให้ออสวันโดวาเวนซูซ่านักชกจากเม็กซิโกอันดับ3ขึ้นมาชิงตำแหน่งกับสุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่นกันต่อไปนะครับก็ขอเรียนทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทั้งบ้านได้ทราบ วันนี้สุวัชชัยจะพบกับออสวันโดวาเลนซูซ่าครับรองแชมป์อันดับ3จากเม็กซิโกยกนี้เป็นยกที่2ครับมาเจียดไปนิดเดียว ดูซิว่าคราวนี้กับคราวที่แล้วนั้นวีรพลจะทำได้ดีกว่าหรือไม่อย่างไรนะครับ และทางโจเอลจะดีขึ้นหรือไม่ วีรพลเป็นฝ่ายสืบเท้าเข้าไปอย่างที่คุณบุตรท่าเตียนเรียนให้ทราบว่าสายตาดีจริงๆหมัดขวานั้น ขอให้ถูกนะครับ ก็ไม่สั่งทันทีทันใดนั้นก็เก็บไปเรื่อยๆย่ำไปเลยก็สร้างความหนักใจทีเดียว ทางโจเอลนั้นเตรียมมาดีครับตอนนี้เตรียมมาจะแก้มืออย่างดีทีเดียว ยับซ้ายออกซ้ายนำยับพยายามใช้มาซ้ายสกัดไม่ให้วีรพลเข้าถึง ยกนี้โอ้โหเจอหมัดยับซ้ายหมัดนำนะครับ ตรงๆก็ไปถึงกับหน้าแหงนทีเดียวโจเอล ผู้ชมก็ต้องการเชียร์ให้วีรพล ชกครั้งนี้เป็นการอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นขยับบัลลังก์โลกอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยต้องครองตำแหน่งมาแล้ว
ครับคุณ
ด้วยการเอาชนะคะแนนดาวรุ่ง แล้วก็มาพลาดท่าเสียที ให้แก่นานาคอนรูที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นการแพ้ครั้งเดียวของวีรพลในการชกมาแล้ว6 ครั้งครับ
แล้วก็ระยะหลังนี่ อุ่นเครื่องมา2ไฟครับก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะครับ2ไฟที่ผ่านมาวีรพลนะฮะท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเรื่องของสายตานั้นเยี่ยมครับ โยกโยกหลบแล้วก็ดึงจังหวะนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็สวนด้วยหมัดขวาเข้าเต็มหน้าของโจแอลโจแอลโดนซ้ายนำไปอีกทีหนึ่ง ครับต้องดึงจังหวะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถอยวนออกไปนะครับหมัดซ้ายเป็นหมัดนำหมัดเปิดนะครับ เปิดช่องทางนะครับไอ้หนุ่มผมยาวครับโจแอลครับวันนี้บอกว่ามาดีเหมือนกันครับสถิติการชกนั้นก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมานั้นก็มาชกในเมืองไทยบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าวีรพลนั้นได้เทรนเนอร์คู่ใจมนสวรรค์ครับดูแลอย่างใกล้ชิดทีเดียวครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของปลายยกที่2มาซ้ายนี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับออกหมัดซ้ายเป็นหมัดเปิดไปทีเดียวเปิดทางฮุกขวาเฉียดไปหน้าไปนิดเดียว
เนี่ย
แต่ว่าโจแอนเนี่ยไม่ได้หวั่นครับ หมด
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์ทุกสาขาครับ ปืนปูกระบะ ปอนคอนไลเนอร์ ลาย เฉียบโฉมนะครับแล้วก็แห่งความทนทานหนึ่งตระกูลของแม็กไลเนอร์ครับคุณสุพจน์พิสิทธิ์อุทินันท์จากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม2และคุณสมศักดิ์ เตชะรัตนประเสริฐจากสหมงคลฟิล์มภาพยนตร์เรื่องยึดหัวใจโลกอย่าห้ามครับ
ยกนี้เป็นยกที่3ของศึกยอดมวยโลกสหภาพมวยโลกนะครับซึ่งวันนี้สุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่นนั้นจะชิงแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ของสหภาพมวยโลกกับออสวันโดวาเวนซูซ่านะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นก็จะต้องชิงตำแหน่งกับเจ้าของตำแหน่งคือซักบูมซี่แม็กวาลิซ่าแต่ว่าเจ้าของตำแหน่งนั้นมีปัญหาไม่ผ่านการตรวจร่างกายถูกปลดออกจากตำแหน่งไปนะครับ ทางสหภาพมวยโลกก็จัดให้สุวัชชัยชิงตำแหน่งกับออสวันโดวาเวนซูซ่า ในตำแหน่งที่ว่างกันต่อไปครับ บนเวทีก็เป็นการล้างแค้นเหมือนกันนะครับโจเอนั้นเคยแพ้ทางด้านของวีรพลมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์ก็คือแชมป์เงาของทางสมาคมมวยโลก หลังจากนั้นก็กลับไปฟิตเนื้อฟิตตัวมาเป็นอย่างดี หวังที่จะมาล้างแค้นอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้จะล้างตาสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของวีรพลนั้นเตรียมมาดีครับแม่ปล่อยซ้ายที่ไม่ได้ของโจแอล
มา โดนเต็มๆครับแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ครับ
ถูกเหวี่ยงลื่นล้มลงไป
วันนี้บรรยากาศที่เวทีมวยชั่วคราวห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีนั้นผู้ชมมากทีเดียวครับมีการแจกทองด้วยครับคุณอดุลเดชวันนี้ครับ10 เส้นครับสำหรับผู้โชคดี
ก็ทุกครั้งครับเสี่ยหุยจัดก็ต้องมีทองมาแจกครับ
มา
ทางด้านของโจเอล จูเนียร์นั้นไม่ได้กลัววีรพลนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหา หวังจะบวกด้วย สนุกแล้วครับ
วีรพลต้องดักครับคุณอดุลเดชครับต้องดักครับ
คราวที่แล้ว
ซ้ายเป็นหมัดเปิด
ตอนนี้ลื่นนะครับเพราะก่อนหน้านั้นฝนตกลงมาที่เวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้
ลื่นไปครับ
ก็จัดกันที่หน้าห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีครับ ถ่ายทอดสดโดยช่อง 9 อสมท แพร่ภาพไปยังท่านผู้ชม
นี่นะครับโอ้โห
ที่อยู่ที่บ้านนะครับ
โดนฝาตรงเข้าไปครับคุณอดุลเดชเมื่อสักครู่นี้ บวกไปทีหนึ่ง แต่โจเอลยังทนได้ครับมาออกทั้งซ้ายทั้งขวาแต่วีรพลสายตาเยี่ยมครับทิ้งขวาตรงไปซ้ายไปทีหนึ่งโอ้โหตอนนี้โจเอลโดนซ้ายโดนขวาเข้าไปวีรพลต้องระวังด้วยนะครับ
โอ้ ไม่กลัวนะครับบวกด้วยทีเดียวไม่ได้เกรงกลัวหมัดของวีรพลเลย เตรียมตัวมาอย่างดีครับ วีรพลนั้นหลังจากที่ได้เสียตำแหน่งแล้วก็กลับมาอุ่นเครื่องชนะอีก2ครั้งซ้อนๆทีเดียว มาทางด้านของโจเอนั้นตามกันไปลุกไล่หมดยก
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณคุณเจริญสิริวัฒนภักดีคุณธนิตธรรมสุขติจากกลุ่มบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัด คุณเอก เนียนนาคสกุลจากศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะและศักดิ์สิทธิ์อลอย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีห้างขาย ยาสีทองโอสถผู้จัดจำหน่ายยาตราปลามังกรครับ
ยกนี้ก็เป็นยกที่4นะครับ ของการแก้มือระหว่างวีรพลกับโจเอล ว่าตอนนี้ ผู้ชมที่ชมอยู่กลางเวทีสะใจนะครับจะเจอวันนี้เตรียมตัวมาดีเหลือเกิน หวังที่จะล้างตาให้สำเร็จนะครับ วีรพล
โจเอลนั้นฉายาคือไอ้หนุ่มผมยาวครับ ไอ้หนุ่มผมยาวนี่ไม่เกรงกลัววีรพลเลยครับ เคยเจอกันมาแล้วแล้วก็พลาดท่าแพ้ทางด้านของวีรพลไปครั้งหนึ่งวันนี้มาล้างตาครับ
ตอนนั้นเป็นการชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์คือแชมป์เงาของ สมาคมมวยโลกครับ
มานี่แหละบวกเลยครับ
มา
โดนกระเด็นเลยครับ
คนละหมัดนะครับ โอ้ มาวันนี้วีรพล
วีรพลดักได้สวยๆคุณอดุลเดชฮะ
อุ่นเครื่องได้
ดักจังหวะสองสวยได้หลายหมัดทีเดียวครับทำให้ไอ้หนุ่มผมยาวโจแอลนั้น กระเด็นกระดอนออกไปเลยทีเดียวพอเจอหมัดบวกเข้าไปนี่มีอาการเหมือนกันครับ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ได้เลือดแล้วนะครับ ต้องดูนิดนึง บริเวณ ปลายตาทางแก้มข้างขวานะครับ ของโจเอนจูนิโอนั้นมีบาดแผลขึ้นมาแล้วครับ บริเวณ เหนือตานะครับตรงคิ้วแล้วครับ
วีรพลนี่ขวาก็ตกไม่ได้เหมือนกันครับคุณอดุลเดชครับ
ตอนนี้วีรพลเนี่ยรบกวนแผลหวังเปิดแผลให้กว้างขึ้น จูโดไม่กลัวนะครับ ตอนนี้เลือดเข้าตาแล้วครับไม่กลัวแล้ว โอ้โหบวกเข้าไปอีก
เจอเน้นเข้าไปคุณอดุลเดชครับเน้นด้วยขวานี่
ตอนนี้ก็ปรากฏว่ากรรมการบนเวทีครับ ได้เรียกแพทย์สนามขึ้นมาตรวจ
กรรมการวินัยพูดเพราะครับโอ้โหดูเลือด ค่อนข้างออกมามากทีเดียวครับคุณอดุลเดชครับ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
ชกไม่ได้นะครับชกไม่ได้ก็เป็นว่าเท่าเดิมก็เหมือนเดิมทีเดียววีรพลเป็นฝ่ายชนะที่เรียกว่าไปในยกที่4เป็นครั้งที่2ครับเป็นครั้งที่2ทีเดียว กรรมการ วินัยพูดเพราะก็ชูมือให้วีรพลนี้ชมภาพ
ดูภาพช้าครับ
ไฮไลท์ครับ
นี่แหละครับ โดนขวาเข้าไปครับ
ดูอีกมุมนะครับ ถูกหมัดขวาครับถูกหมัดขวาเข้าไป ถึงก็เปิดบาดแผลที่บริเวณคิ้ว ขวา